The deep end, let's pretend that nothing ever happened on that night.
ฮัลโหล สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง HUAYIK Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็เราจะมาพูดถึงการอัปเดตที่ผ่านมานะครับผม ก็คือการอัปเดตไอ้บ้านี้ครับผม อัปเดตรถนะผม ก็คือมันจะมีดันใหม่ครับผมให้เราไปสู้ในแต่ละวัน ก็คือเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ผมต้องใช้ทีมหานักศึกษาไปสู้นะครับผม เพื่อเอากล่องพวกนี้ ตัวละครที่เราเลือกมันก็จะเวล100ทุกตัวนะครับผม แต่ว่าของที่ใส่ผมคิดว่ามันน่าจะสู้กันก็ไม่เป็นไรมากผมก็กดกอไปแม่งเลย ไป อ๋อ1 4ความเร็ว4กดถัดไปผมเพื่อจะได้ไว เราก็รับกล่อง ของเราได้ของตามนี้ครับผม ซึ่งมันจะสูงระดับสูงมันก็จะได้ ไอ้ถ้า ระดับสูงมันก็จะได้สูงเหมือนกันนะ ของนำมาไว้แต่งรถนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวโชว์ให้ดู ซึ่งรถผมก็ยังไม่เต็มหรอกหาเหมือนกันเนี่ย ของที่ผมได้มาจากรอบที่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ผมเนี่ย เป็นปืน คือรถมันจะมีอยู่ประมาณ4คัน อันนี้น่าจะเป็นรถเริ่มต้นนะครับผม ไอ้ส่วนนี้ผมคิดว่ารถนี้น่าจะเป็นแบบไว้ขนของหนักได้ เห็นไหมเพราะว่ามันใส่แหนบเลเวล3แล้วนะ อันนี้น่าจะขนของไอ้น่าจะเป็นแท้งเหมือนจะเอาไปสู้อะไรแท้งเอาไปแท้งส่วนนี้เป็นรถสายโจมตีนะปืนกลเลเวล3มันใส่ปืนกลได้2อันนั่นแหละปืนกลโอ้โหปืนกลแล้วก็อันนี้เกาะแต่ผมยังไม่มั่นใจว่าเกาะมันจะเอาไปทำอะไรน่าจะเป็นสายแท้งเอาทำอะไรสักอย่างส่วนนี้น่าจะเป็นขนของแน่นอนส่วนนี้คือเริ่มต้นเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูของที่ผมใส่ก็จะมีดังนี้ผมได้ของสีม่วงมาปืนผมจะได้ปืนจะมีอยู่2กระบอกที่ผมได้มาครับผม กระบอกแรกที่ผมใส่อยู่ก็คือมันจะสามารถเมื่อเริ่มการต่อสู้จะสร้าง damage 40% ให้แก่เป้าหมายทั้งหมดและจะเข้าสู่ภาวะเผาไหม้สร้าง damage เทคนิคให้กับเป้าหมาย 15% ทุกๆ2รอบพอทุกๆรอบต่อเนื่อง2รอบอ๋อมันก็จะเผาแล้วครับผมทุกๆรอบ 15% ต่อเนื่อง2รอบก็คือ buff จะอยู่2รอบส่วนอีกอันหนึ่งก็คือทุกๆไอ้เนี่ยเมื่อเราเริ่มต้นตั้งแต่ละรอบเราจะสร้าง damage 60% ให้แก่เป้าหมาย1ตัวก็คือหมายถึงว่าเป้าหมายจะโดน damage 60% 1ตัวนะครับผมเหมือนโดนปืนกลยิง ซึ่งผมคิดว่า อันนี้น่าจะดีกว่านะเนี่ย ซึ่งปืนมันก็จะบวกพลังตามนี้ด้วยนะผมเห็นไหมเนี่ยเพิ่ม damage อาวุธ เดี๋ยวเพิ่ม damage โจมตีลงไว้หมดนี้ก็เป็น 9% 9.6 อันนี้เพิ่ม damage อาวุธเพิ่ม damage โจมตี 9.6 เหมือนกันนี่หว่า Instinct ก็ได้เยอะอยู่นะครับผม เครื่องยนต์ผมจะได้กากๆนะเครื่องยนต์ก็จะมีกี่ชนิดซึ่งมันสามารถผมเห็นมันสามารถเอาไปสร้างใหม่ได้ด้วยนะเครื่องที่ผมใส่ก็จะเป็นเนี่ยตัวนี้นะผมโหลดติดอาวุธเลเวล1รถแต่ละคันจะมีพลังงาน 50 จุด เอฟเฟกต์ อัพเอฟเฟกต์ skill เกาะของการโหลด 1% เครื่องวันนี้สามารถอัปเกรดได้นะครับผมเนี่ยเหมือนมันจะต้องเอาเครื่องไหนไปบวกกันเนี่ยมันจะบอกว่าบวกกันเพิ่มเป็นอะไรเห็นปะเนี่ยแต่ของแต่ละชิ้นก็จะเป็นประมาณนี้นี่บวกนี่บวกนี่เป็นสีฟ้าอ๋อ โอ้ของมันก็ค่อนข้างจะหายากของมันก็จะหาได้ตามนี้ด้วยมันจริงๆเราได้เหรียญมาใช่ปะ มันจะมีร้านค้าตรงนี้ผมเราสามารถไปช็อปได้โดยใช้เพชรแต่มันก็จะสุ่มได้มีสิทธิ์ได้สีม่วงด้วยนะผมแต่มันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่เดี๋ยวไปดูรถต่อเครื่องยนต์ก็น่าจะเพิ่มมันก็จะเพิ่ม ไอ้ของที่ผมใส่ก็จะตามนี้คือเนี่ยอันนี้นะอันนี้เป็นเครื่องยนต์เพิ่ม luck นะผมขีดจำกัดพลังงานบวก 12% ขีดจำกัดพลังงานผมคิดว่าน่าจะเพิ่มพลังงานเพิ่มไอ้ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยไอ้ที่เราไปใช้วิ่งไวอ่ะไอ้วิ่งเยอะๆมันน่าจะเพิ่มขึ้น ส่วนเกราะผมก็จะใส่เป็นเกราะนี้นะผมเนี่ย พลังป้องกันเป้าหมายทั้งหมดของฝ่ายตัวเองบวก 3% ก็คือน่าจะอันนี้คือเพิ่มพลัง เพิ่มเกราะนะผม 3% ต่อสู้รอบแรกพลังโจมตีเป้าหมายทั้งหมดของฝ่ายตัวเองบวก 6% อ๋อนี่ก็คือเพิ่มเกราะ3แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี6นะครับผมก็ถือว่าโอเคนะผมใส่อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม ลด damage เป้าหมายทั้งหมดที่ทั้งหมดฝ่ายตัวเองบวก 6% ค่า luck ลบ50อะไรเรียกว่าอะไรรั้วเลเวล2นี้ไอตัวนี้ใช่ไหมฮะมันก็จะมันที่บอกนะผมเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะผมซึ่งอันนี้ก็คือมันจะเพิ่มลด damage ที่เราได้รับ 6% นะผมคิดว่านะใช่ป่าวะลด damage เป้าหมายทั้งหมด ฝ่ายตัวเอง 6% 6% อ๋อหมายถึงลดเป้าหมายที่เราได้รับเลย 6% แล้วก็ลบ luck 50ไอ้ค่า luck นี้ผมยังไม่มั่นใจมันเอาไปทำอะไรได้นะผม มันเหมือนเกาะมันจะมี3เกาะอีกหนึ่งก็จะเป็นพลังป้องกันเป้าหมายทั้งหมดของฝ่ายตัวเองอ๋อนี้ก็เหมือนกับตัวนี้นะผมมันคนละเลเวลกันผมคิดว่านะเนี่ย อันนี้มันพลังป้องกันทั้งหมดของฝ่ายตัวเองบวก 5% แล้วก็พลังโจมตีบวก2อันนี้บวก6อันนี้น่าจะเยอะกว่า ที่3ก็น่าจะเป็นเนี่ย อันนี้จะเป็นส่วนอะไรควันปะ ท่อควัน ผมมีอีกอันนี้มันก็คือทุกการเริ่มต้นการต่อ <coughs> ตัวที เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้รอบที่3 6 9จะฟื้นฟู HP และเทคนิคพลังโจมตี 30% ของเป้าหมายที่มี HP ต่ำสุดของฝ่ายตัวเองและลบล้างสถานะเผาไหม้อ๋อ อันนี้คือมันจะ ทุกๆ3 turn 6 turn 9 turn มันจะเพิ่มพลังให้เรานะเพิ่มพลังชีวิตของเราให้เราอ่ะ 30% แล้วก็เพิ่มเทคนิคเป็นโล่สีฟ้านะเพิ่มขึ้นมา 30% แล้วก็ลบเผาไหม้ก็คือเผาไหม้ผมคิดว่าน่าจะ มาจาก skill เนี่ย skill นี้เห็นไหมเนี่ยที่มันจะเผาไฟเราเห็นปะเนี่ยไอ้นี้สามารถลบล้างได้ ไม่อันนี้ไอ้นี้สามารถลบล้างได้ผมทำไมผมไม่ใส่มา ลบล้างได้ ผมก็ถือว่าโอเคนะอุปกรณ์มันจะมี3อย่างส่วนไอ้นี้ล่ะ อันนี้ทุกๆ2รอบจะสุ่มโบนัส damage 1เป้าหมายฝ่ายศัตรูลบ 10% อ๋อนี่ก็คือจะสุ่มลด damage ศัตรู เฮ้ยมันเหมือนกับเรื่องอะไรเลยเนาะแต่เราเนี้ย2แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวนี้ก็คือ เริ่มต้นค่า luck ของเป้าหมายทั้งหมดฝ่ายตัวเองบวก6พลังป้องกันลบ 5% ต่อเนื่อง2รอบ ค่าลักเพิ่ม6เหรอไอ้ค่าลักมันเอาไปเสริมตรงไหนวะ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเลยค่าลักแต่ละคนจะมีพลัง50จุดเอฟเฟกต์ก็ ค่าลักเหรอค่าลักผมไม่มั่นใจว่ามันเอาไปทำอะไร แต่ผมคิดว่าผมน่าจะทำรถคันนี้เนี่ยกับคันนี้คันนี้น่าจะไปฟาร์มมันเลยนะผมว่าอ๋อขนาดรวบรวมไหมเนี่ยขนาดรวบรวมอ๋อ บวก 15% เพิ่มความจุ 15% โอ้เยอะอยู่นะเท่ากับตัวละครเพิ่ม1ตัวเลยเนี่ย อันนี้มันดูได้นี่หว่า ส่วนนี้คือ เมื่อเข้าการต่อสู้จะลดดาวลด <coughs> ตัว อันนี้เป็น skill กำแพงเหล็กทองแดงเลเวล1นะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้จะลด damage เป้าหมายทั้งหมดของฝ่ายตัวเอง 15% เมื่อสิ้นสุดในแต่ละรอบเอฟเฟกต์ลบ 5% นี้จะสิ้นสุดหลัง3รอบ อ๋อก็คือรอบแรกใช่ปะเราจะลด damage 15% รอบที่2เราก็จะลดเหลือ10รอบที่3ก็จะลดเหลือ5จนมันครบ3รอบมันก็จะหมดไปนะผมมัน buff 3รอบนะครับผมลด damage แต่ถ้าเกิดมันได้เราได้เลเวล4ใช่ปะเป็นระดับ น่าจะเป็น regen มั้งใช่ปะมันก็จะได้เพิ่ม อีก 3% ผมคิดว่าถือว่าโหดนะเอาไปเป็นแท้งได้สำหรับคันที่มี damage คันที่มี damage ผมคิดว่าน่าจะใส่คันนี้มากกว่าเนี่ยเพราะมันมีปืน2อันเนี่ย อันนี้มันโหลดไปแล้ว1อันใช่ปะเนี่ยก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้จะสร้าง damage 30% ให้แก่เป้าหมายทั้งหมด พลังป้องกันของศัตรูลบ 10% ต่อเนื่องของเราอู้นี่ถือว่าโหดนะคันนี้ถือว่าโหด คันนี้มันเป็นคัน basic นะครับผม ซึ่งมันหาของได้ง่ายคันนี้มันต้องปลดล็อกเอาปลดล็อกแต่ละคันก็จะใช้ตรงนี้เอาเดี๋ยวผมช่วยดู เนี่ย ซ่อมแซมเนี่ยปะตอนนี้ผมซ่อมแซมคันแรก ไป 16% แล้วคันที่2ปืนคันที่3ผมคิดว่าผมน่าจะปลดล็อกคันนี้เป็นคันแรกก่อนเพราะว่าโอ้คันนี้500ผมคิดว่าน่าจะแพงไปหน่อยนะซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราซื้อเต็ม500ผมช่วยดูคือผมบอกเลยระบบนี้แบบมันมาช้าเกินไปอ่ะคือถ้ามาก่อนนั้นผมได้รถไปครบแล้วใช่ไหมเนี่ย100ชิ้นต่อดูราคาที่ผมต้องจ่าย175 ดอลลาร์นะผมเดี๋ยวผมช่วยดู175คูณ24ค่าเงินตอนนี้ก็คือ 4,200 4,200 ผมต้องจ่ายในแต่ละร้อยผมจ่ายได้แต่คิดว่าไม่ควรจ่ายเพราะว่า <laughs> คือถ้าเกิดมันมาไวกว่านี้นะผมคิดว่ายังไงผมได้สักคันแน่นอน 100% เลยถ้าเกิดมันมาก่อนเนี่ยผมเชื่อเลยว่าผมได้แน่นอนคันนี้ผมว่าผมได้แน่นอนเนี่ยผมเป็นสายโจมตีด้วยเอาไว้แบบไปสู้กันเรื่องอะไรตอนไปถล่มไอ้นั่นกันอ่ะนี่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะไว้แบบไปใช้แบบนั้นได้ด้วยนะเดี๋ยวผมช่วยดูคันนี้มันเท่อยู่นะตอนมันวิ่งมันก็จะวิ่งประมาณนี้ผมตอนเราส่งไปเราจะมองเห็นเลยว่าเฮ้ยเพื่อนมันเอาอันนี้มาเราก็จะกันไว้อันนี้คือคัน basic มันก็โอเคแต่ว่าโดยมันมีแค่1 2 3 4 4 skill นะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5มี5อันนี้ไว้ขนไปปล้นรัวๆเลยผมมันสามารถดูได้ไหมเนี่ย ว่าเรา ผมอยากดูว่ามันสามารถดูของได้ไหมแหนบอ่ะหรือครั้งแรกมันใช้แหนบอะไร ก็แหนบ อ๋อแหนบก็จะมีตามนี้เดี๋ยวผมจะอ้างอิงจากนี้ดีกว่า แต่มันก็ไม่มี skill อะไรแหนบเหรอ แหนบ ที่มันจะช่วยให้ปล้นได้เยอะเหรอค่ารักคือค่านำโชคนี่ ส่วนนี้รักษาเหรอถ้าเกิดเราไปปล้นเขาเหรอเราก็ต้องอยากได้ขนได้เยอะๆดิ แล้วถ้าเกิดมันใส่แหนบได้2อันใช่ปะเราก็น่าจะใส่ได้ปะแบบลด damage ศัตรู 10% ต่อเนื่อง1รอบนะผม ก็คือทุก2รอบเราจะลด damage ศัตรูได้1ครั้ง ถ้าเกิดเราใส่นี้ไปเหมือนกันแหนบเหมือนกันล่ะ ลดเทคนิค369แล้วมันจะผมไม่แน่ใจนะว่ามัน damage จะทับซ้อนหรือเปล่าไม่ใช่เอฟเฟกต์มันจะทับซ้อนกันหรือเปล่านะ สมมติว่าถ้าเกิดผมทำรถไอ้คันใครคันที่มันอันนี้ไง ผมไม่มั่นใจว่าแหนบมันจะใช้ได้ร่วมกันหรือเปล่าอันนี้มันมีแหนบเดี๋ยวก่อนคันนี้มีแหนบ2อันอาวุธ2อาวุธ1อาวุธ1อาวุธ1นี่เกาะ2อาวุธ2คอนขนแหนบมันต้อง2อันใช่ปะ นี่ผมอยากปลดล็อกมากเลยนะอยากเติมนะแต่ยังดีกว่าเดี๋ยวผมจะมาเติมแล้วก็รีวิวดูถ้าเกิดเราใส่นี้ไปล่ะถ้าเกิดเราใส่อันนี้ไปคู่กับอันนี้ใช่ปะหมายถึงไอ้ตัวนี้กับอันนี้คู่กันใช่ปะเนี่ยสมมติใส่สองนี้ก็คือค่าลักของเป้าหมายทั้งหมดอันนี้น่าจะลบพลังป้องกันที่เราได้รับหรอหรือว่าไงเราลบพลังป้องกันเราผมคิดว่าน่าจะใส่2อันนี้น่าจะคุ้มกว่านะว่ามันลด damage ศัตรูแล้วก็อันนี้ตอนเวลาเราไปปล้นขนของเดี๋ยวไว้ผมจะมาทำวิดีโอนะผมว่ารถธรรมดากับรถไอ้ที่คนตอนเราไปปล้นน่ะมันจะได้ไงเพราะว่าเดี๋ยวขนของมันจะมี damage เพิ่ม 15% ใช่ปะเพิ่ม 15% กับความจุนี่เพิ่มความจุ 20% นะครับผมเทียบกับตัวนี้นี่ก็ถือว่าโหดนะเพิ่มความจุ 20% เนี่ยเพิ่มความจุ 20% ก็ถือว่าสามารถขนของได้เยอะเลยนะเดี๋ยวผมช่วยดู ถ้าเกิดเราเอาเป็นทีมขนของ full speed นะแบบเต็มผมคิดว่าน่าจะเยอะอยู่เนี่ยเห็นไหมแต่อันนี้ผมสามารถขนของได้ความจุผม600นะแต่ที่จริงมันจะเยอะกว่านี้แล้วถ้าเกิดเราใส่ทหารเพิ่มไปเห็นปะแต่ตอนนี้ทหารผมตายเยอะจากสงครามไงเนี่ยอันนี้ขนของได้ 2,000 สมมติถ้าเกิดอันนี้ไปขนของได้ไอ้ 2,100 ใช่ปะแล้วก็บวกอีก 15% บวก15ไม่ใช่บวก 15% สิบวก 15% ความจุกับไอ้นี่ใช่ปะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกคลิปต่อไปนะผมเดี๋ยวผมจะมาเทียบกันเลยว่าคันแรกกับคันนี้ไอ้สองคันนี้อันมันต่างกันยังไงถ้าเกิดไอ้นี้ skill เต็มนะไม่ถึงว่าเดี๋ยวผมจะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะปลดล็อกให้มาดูว่ามันจะได้ต่างกันขนาดไหนซึ่งนี้มันใส่แหนบใช่ปะเนี่ยมันมี skill เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีเครื่องแบบนี้อีกอันหนึ่งหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจนะเห็นไหมเนี่ย speed รวบรวมเพิ่มความจุ 15% speed รวบรวมโอ้ก็ถือว่าโอเคนะแบบเรารวบรวมได้ไวขึ้น เราเอาไปขนแร่ขนอะไรนะผมคิดว่าน่าจะโอเค ไอ้ 3,000 นี่คืออะไรน่าจะเป็น damage ปะ damage ลดหรือเปล่าแล้วก็ HP บวก 4% ผมคิดว่าโอเคนะวันนี้ผมก็จะมารีวิวคร่าวๆให้เห็นนะครับผมว่าเฮ้ยมันมีอาการอัปเดตใหม่ซึ่งผมคิดว่ามันโอเคนะ อย่างเช่นดูการดูตัวละครอย่างนี้ใช่ปะ เห็นปะเนี่ยเราสามารถดูได้เลยว่าเฮ้ยอันนี้มันใส่ของอะไรแล้ว skill เป็นยังไงเพราะว่าเหมือนที่ผมบอกใช่ปะเนี่ยเราสามารถดู status ได้เลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันดูค่อนข้างยากซึ่งมีคนในกลุ่มเขาถกเถียงกันว่าเฮ้ยทำไมตัวแท้งไม่ควรทำเลเวลสูงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า คือเราไม่อยากให้ไอ AGI เพิ่มขึ้นเราไม่อยากให้ AGI เยอะไงเพราะว่าตัวแท้ง damage ไอตัวแท้งอ่ะพูดไงดีคือตัวแท้งอ่ะ skill ของเขาก็คือรับตีนใช่ปะแต่ว่าตัวแท้งอ่ะมีการเติบโต AGI ที่สูงกว่าตัว damage ไปดูดิ เลเวล100ใช่ปะพัน AGI พันส่วนตัวนี้นะเลเวล100เท่ากัน เห็นปะ AGI แค่800กว่า ซึ่ง ซึ่งตัวแทงมันก็เลยไม่ได้ทำหน้าที่ของมันไงผมก็เลยลดนะลดลงมาในตัวแทงของผมอีกตัวที่ผมใช้ประจำเห็นปะ ลดมาเพื่อให้มัน agi มันน้อยปะ เป็น850เอา805เพราะตัวในทีมผมมันมีตัว agi เนี่ยผมจะทำให้ agi น้อยกว่าตัวนี้ไงตัวนี้มัน80เห็นปะถ้าเกิดผมทำเยอะไปมันก็จะหลุดโฟกัสไง ซึ่งมันช่วยใน arena นะผมแล้วก็ตอนเวลาเราไปสู้กันใช่ปะมันมีผลเยอะมากนะครับผม เพราะว่าหลายคนถึงไม่นิยมทำไงไม่ถึงไม่มีคนนิยมทำแบบให้มันเวลร้อยไงตัวแท้ง เขาจะได้เอาไอ้เขาเรียกอะไรเอาไปลงตัวอื่นนะครับผม เนี่ยบางคนก็เล่นเป็นตัวนี้นะผมเนี่ยเอา ผมเห็นบางคนทำตัวนี้เนี่ย ทำตัวนี้เป็นเวลร้อยนะ ใน arena ไปยืนผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาทำไปทำไมแต่ผมเดี๋ยวผมลองดูก่อน เวลร้อย ถ้ามันเอาไปยืนใน arena มันติด top มากเลยนะผมลอง20 agi อ๋อ agi มันน้อยนี่เองมันเอาไปยืนเป็นล่อเท้าให้เนี่ย มันติด top นะตัวนี้เนี่ยมี skill อะไรเนี่ยสร้าง damage 11ให้เป้าหมายศัตรูทั้งหมดลด speed คู่ต่อสู้เหรอก็ถือว่าโอเคนะลด speed คู่ต่อสู้ 3% ก็คือมันจะได้สามารถโจมตีพวกนั้นได้ดิ พวกที่มี speed ต่ำอ่ะ ค่าทำลายล้างทีมไอ้ตัวนี้มันจะไปปล้นบ้านนะผม แต่ว่าโอเคนะเพราะว่าเนี่ยที่ผมเห็นมันติด top arena มันจะยืนคู่กับตัวนี้ ตัวนี้มันจะไปลด damage ศัตรูด้วยเห็นไหมเนี่ยสร้าง damage 12%แก่เป้าหมายทั้งหมดและในแต่ damage ของศัตรูเนี่ย damage ลด 16% 2 รอบนะผม ถ้าเวลเต็มก็จะเป็น 20% ลด 20% เพราะว่าเห็นมันจะยืนคู่กันอะตัวนี้กับตัวนี้ไอตัวนี้กับตัวนี้ก็ผิดไอตัวนี้ติด top arena มากเลยนะ ในเซิร์ฟก่อนนะเซิร์ฟที่ผ่านมาผมก็ได้ระดับ6แล้วตัวผมก็ไม่ได้เก่งหรอกว่า top arena เขาใช้อะไรกันเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเขาใช้นี่กันเนี่ยตัวนี้ เพราะว่า2ตัวนี้มันจะเป็นตัวทำ damage ไงที่จริงตัวนี้คู่กับแมวก็ได้นะ เห็นปะ ใช้ตัวนี้จะเป็นสาย strength ไงเพิ่มเยอะมันติด top มากเลยตัวนี้เป็น damage ผมก็มีแต่ว่าผม skill ไม่เต็มนี่หัวหน้ากิลผมนี่ผมอยู่ตรงนี้คู่กันเลย เห็นปะ อย่างตัวนี้ก็ top form นะโอเคครับผมคลิปนี้ก็จะมารีวิวประมาณนี้นะผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมีรีวิวให้อีกคลิปหนึ่งนะผมว่าเอามาเทียบกันเลยว่าความแตกต่างกันว่าเฮ้ยเราควรที่จะเติมอัดไปให้ได้เร็วไหมอะไรประมาณนี้รถ2คันนะผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมก็อยากจะมารีวิวแค่นี้ผมบ๊ายบาย